คุณเชื่อไหมฮะว่าซีรีส์เนี้ยเข้าชิง Emmy Award ถึง ยี่สิบสาม รางวัล
โอ้ ครับ
อะไรนะ
ยี่สิบสาม สาขา
อ้าว
เย็ด
ก็ ก็ ก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่า
อืม
ตลอด ตลอดต้นปีเนี่ย
เออ
ฮอตมาก คนพูดถึงกันเยอะ
อันนี้เชื่อเชื่อมากๆด้วย
อืม
นะครับ
เออ
กับ อ่า แอปสตรีมมิงที่เปลี่ยนชื่อบ่อยที่สุดในโลก
นะครับ ก็คือ
<laughs>
เอช บี โอ Max นั่นเอง
นะครับ ผม กูยัง กู กูยังจำ เอช บี โอ Go ไม่ได้เลย แม่งเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
เปลี่ยนชื่อเป็น Max ใช่ไหม แล้วตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนกลับมาเนี่ยเป็น เอช บี โอ Max
เอช บี โอ Max
เออ
ครับ กูก็รอว่า ว่า ว่าอีกสักพักหนึ่งแม่งจะเปลี่ยนเป็น Go ตอนไหน
เอ้ย
แม่
เอ้ย ใครมา
แม่งจะวนอยู่กันอยู่ไม่กี่อย่าง
สวัสดีครับ
อาจอาจจะ
สวัสดี
นะครับ ครับ ยังไม่ถึง <chuckles> ยังไม่ถึงเวลาจับไข่ครับตอนนี้
ยังยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
ครับผมยังไม่
ยังไม่ถึง
ครับ อ๋อ มา อ๋อ ออกมาข้างนอก
ออกมาข้างนอกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เราขอคุยเรื่อง White Lotus ก่อนนะ อ่า อ่า
ครับ
นะครับ
ก็ ก็ ผ ผมก็ไม่รู้ อา อาจจะมีชื่อใหม่อะไรหรือเปล่า แบบ เอชบี
อา
โอ Pro Max อะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ให้เขาอยู่แค่นั้นก่อนเถอะ จะเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่เขานะฮะ แต่ว่า The White Lotus เนี่ย รางวัลใหญ่ๆก็คือ Outstanding Drama Series เออ
ครับ
ละครยอดเยี่ยม นี่
อ๋อ
เขาแข่งกับใคร แข่งกับ Severance นะครับ ของ Apple ที วี Plus เออ
ครับ
โอ้โฮ
แล้วนี้มี
แล้วแข่งกับใคร The Last of Us
Last of Us นะ
เออ
Paradise
เออ The Diplomat
The Pitt
กับ
อ่า
ครับ Servant
อ่า Severance อ่า เมื่อกี้บอกไปแล้ว
Slow Horses
Sever Severance แล้วก็ Slow Horses
อ่า โอ้โห นี่เยอะมากนะครับ อืม
เยอะ
นะ แต่ อ่ะ ต้องลุ้นกันนะว่า The White Lotus นี่จะได้หรือเปล่า เพราะชิงหลายรางวัลมาก
ครับ
ชิงแม้กระทั่งเพลงไต
โอ้โฮยี่สิบสาม รางวัล อย่างน้อยต้องได้สัก
อืม
สักประมาณ สิบ อะ
อืม
โอ้โฮ
เพราะเข้าชิงยัน อ่า เพลงไตเติ้ล
เออ
costume makeup อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไต อ่า ภาพ title title design ก็ติดด้วย เออ
ครับ
นะครับ อืม
โอ้ แล้ว แล้วผมชอบมากเลย อ่า Outstanding Supporting Actor in a Drama Series เนี่ยโอ้โฮ
ครับ
สาม คน
เออ ติดสามคน
ไอ้
อีก สาม คนเลยนะ
เออ นะ อ่ะ ก็รอลุ้นนะครับ นี่ เอาตรงๆไหม พวกเราข้างในอ่ะ กลุ่มเจพัทเราอ่ะ เออ มีการแต่ว่า เอ้ย The White Lotus ติดเพราะใคร เพราะพี่ดอมหรือเปล่า
เฮ้ย ตายแล้ว เขา
เฮ้ยพี่โดม
ตายแล้ว เขา <chuckles> เพื่ออะไร เลือกคำถาม
<laughs> ไม่ใช่
เลือกคำถาม
ไม่ใช่
เลือกคำถามครับ
บ้าบอนะฮะ
เออ
อ่ะ มีทั้งครูเล็กภัทราวดีใช่ไหม มีทั้งพี่ดอม
อา
แล้วก็ลิซ่าอ่า
ๆครู โอ้ ครู ครู ครูเล็กนี่
ลิซ่า
ครูเล็กนี่ทำให้
อ่า
ฝรั่งสนใจเพลงวัฒนธรรมไทยมากขึ้นเลยนะ
อ่า จริงจริง
อืม
เนี่ย ชอบ
แล้วก็ อ่า ยอด ยอดวิวราย ก คลิปของรายการธรรมดาที่ไม่ธรรมดากับภัทราวดี อันเนี้ยยอดวิวขึ้น ส อย่าง อย่างไม่ ไม่ผิดข้อสังเกตอะ
เออ
อืม
แม่ ก็คนรู้จักครูเล็กกันเยอะอ่ะ เออ ก็เลยเห็นแบบครูเล็ก คุณเล็กเคยทำรายการอย่างงี้มาก่อนเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว อะไรงี้ <chuckles> เออ
ครับ แล้วก็ แล้วก็เพลง เพลงที่เอามาร้องในซีรีส์ก็มาจากรายการนี้นี่แหละ
อา ก็นั่นแหละ เป็น Soft Power กันไป
ครับผม
ครับผม
อะ